ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 23 ตุลาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ เอาเรื่องยังไงงานนี้บิ๊กผีรับเองไม่พอใจฟอร์มสตาร์ของตนในฤดูกาลนี้ โดยกันนี้ทางด้านของทางฝั่งผู้บริหารแมนยูนะฮะยอมรับอย่างเปิดเผยเลยว่าพวกเขาเองนั้นไม่พอใจกับการออกสตาร์ทของฤดูกาลนี้ ขณะที่มีการคาดเดาเรื่องของอนาคตของเชนฮากผู้จัดการทีมในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย โดยช่วงก่อนเบรกทีมชาติเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วแมนยูนั้นรั้งอันดับที่ 14 ของลีก ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นซีซั่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่แย่ที่สุดของพวกเขาในครั้งนี้เลยทีเดียว ตามการรายงานของเดอะมิเรอร์นะฮะเชื่อได้เลยนะว่าผู้บริหารของสโมสรรวมไปถึงเซอร์จิม แรดคลิฟและก็เซอร์เดฟเบรลฟอร์ดได้เข้ามาแทรกแซงเพื่อตัดสินอนาคตและก็ชะตากรรมของผู้จัดการทีม ขณะที่ดูเหมือนว่ากุนซือชาวดัชเองนั้นจะหายใจโล่งขึ้นมาบ้างในครั้งนี้ โดยได้รับแรงหนุนจากชัยชนะเหนือเบรนท์ฟอร์ด 2-1 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยสมาชิกอาวุโสของฝ่ายบริหารสโมสรได้ออกมาวิจารณ์อย่างเปิดเผยถึงซีซั่นของพวกเขา โดยที่ในตอนนี้เลยก็ว่าได้ โดยทางด้านของฝั่งโทนี่ เครกนะฮะหัวหน้าฝ่ายของสื่อสารของทางด้านของแมนยูกล่าวกับทางด้านของฟอรัมของแฟนบอลเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ว่าสโมสรไม่พอใจอย่างชัดเจนกับการเริ่มต้นฤดูกาล 2024 โดยทางด้านของเครกเองซึ่งเคยดำรงตำแหน่งอาวุโสฝ่ายสื่อสารที่ซิตี้กรุ๊ปและก็เชลซีมาก่อน ได้ชี้ให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในสโมสรว่าเป็นสาเหตุของผลงานที่ย่ำแย่ของพวกเขาในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ โดยเขาได้กล่าวเลยนะว่าชัดเจนนะว่าเราเองนั้นไม่พอใจกับผลงานของทีมชุดใหญ่ที่เริ่มต้นในฤดูกาลนี้ และก็ผลงานทำไมเป็นดังที่เราต้องการ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในครั้งนี้มากมาย เราเชื่อได้เลยนะว่าเรานั้นออกมาจากตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยทีมที่แข็งแกร่งขึ้น แต่ทีมก็ยังคงพัฒนาต่อไป โดยมีผู้เล่นอายุน้อยหลายคนที่พัฒนาต่อไปอย่างต่อเนื่องในครั้งนี้ โดยมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมากมายบนสนาม แต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงนอกสนามเกิดขึ้นด้วย อย่างเช่น แดนเอชเวิร์ด และก็เจสันวิลคร็อก ที่ยังคงมาที่สโมสรอยู่ในเวลานี้ พวกเขากำลังเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการกีฬาของเรานอกสนาม เราเองนั้นรู้ดีนะว่ายังคงมีอะไรต้องทำอีกมากมาย ทีมหญิงชุดใหญ่เริ่มต้นในฤดูกาลได้ดี มีสถิติ 100% ใน WSL จนถึงเวลานี้แม้ว่าทางด้านของจุดสนใจของฟอรัมแฟนๆจะเป็นปัญหาของแฟนๆมาโดยตลอดก็ตามที เรานั้นจะพยายามจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับการพัฒนาฟุตบอลแก่ฟอรัมในครั้งนี้ และก็ให้ผู้นำด้านฟุตบอลเข้ามาถึงเป็นระยะเป็นระยะ ขณะเดียวกันทางด้านของโคร็อกซ์ร้องนะฮะประธานเจ้าที่ฝ่ายปฏิบัติการของแมนยูกล่าวเสริมนะว่าการเริ่มต้นของฤดูกาลของชุดใหญ่เนี่ยมันยากลำบากเป็นอย่างมาก แต่ว่าทุกคนในแคร์ริงตันเองนั้นก็กำลังทำงานอย่างหนักเพื่อจะทำทุกอย่างกลับคืนสู่เส้นทางเดิมโดยยังคงเหลือเวลาอีก3 ใน 4 ของฤดูกาลนี้โดยในฝั่งของทีมหญิงนะฮะทุกอย่างจะเริ่มต้นได้อย่างสดใสมากขึ้นด้วยกับชัยชนะ 3 จากทั้งหมด 3 นัดใน WSL ดังนั้นหวังว่าเราเองนั้นจะรักษาสิ่งนี้เอาไว้ได้ส่วนนอกสนามคุณจะรู้ได้เลยนะว่าผ่านช่วงเวลาของการปรับโครงสร้างกีฬาใหม่ซึ่งทำให้เราเองนั้นบอกลาเพื่อนร่วมงานราวประมาณ 250 คนในครั้งนี้เลยทีเดียวนะถ้าผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรแมนยูกับบิ๊กผีที่ไม่พอใจกับฟอร์มสตาร์ของฤดูกาลนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงผีเอาด้วยนะหวังดึงโกเมสกลับรังในครั้งนี้โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ปิดโอกาสในการดึงแองเชลโกเมสกลับไปเล่นให้กับโอลด์แทฟฟอร์ดกันอีกครั้งโดยกองกลางสัญชาติอังกฤษนะฮะโปรตุเกสหมดสัญญากับทางด้านของฝั่งแมนยูเมื่อปี 2020 ก่อนจะตัดสินใจร่วมทีมเร็วในลีกเอิงฝรั่งเศสแม้ว่าตอนแรกเนี่ยมีปัญหาเรื่องของผลงานแต่ว่าฤดูกาลที่ผ่านมากลายเป็นการสำคัญแบบเต็มตัวในครั้งนี้ รวมไปถึงในช่วงซีซั่นนี้ทำให้ดิวในการลงสนาม 10 เกมจากทุกรายการ นอกจากนั้นยังถูกทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เรียกที่จะประเดิมสนามในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อย โดยสถานการณ์ของสัญญากับทางด้านของเบรลกำลังจะหมดลงในช่วงจบซีซั่นนี้ส่งผลให้มีการรายงานข่าวจากทางด้านของฝั่งเรกิฟระบุเลยนะว่าหลายสโมสรจับตามองอย่างใกล้ชิดโดยหนึ่งในนั้นก็คือปีศาจแดงอดีตต้นสังกัดซึ่งก็มีการติดต่อและก็ติดตามการพัฒนาการของนักเตะแบบต่อเนื่องโดยสื่อฝรั่งเศสเชื่อได้เลยนะว่าแมนยูเองนั้นไม่ปิดโอกาสในการดึงโกเมสกลับไปที่โอลด์แทฟฟอร์ดในครั้งนี้หรอกนะบวกกับด้านของฝั่งสถานการณ์ของบรูโน่ ฟ r นันเดสถูกวิจารณ์เรื่องของผลงานในสนามและที่ผ่านมาก็มีการรายงานข่าวเลยนะว่าสโมสรไม่ปิดโอกาสปล่อยกองกลางชาวโปรตุเกสรายนี้ออกจากทางทีมเพราะการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ไม่มีความคืบหน้าทำให้โกเมสอาจจะเข้าไปทำหน้าที่แทนกัปตันชาวโปรตุเกสในครั้งนี้ก็เป็นได้ส่วนในกรณีของโกเมสวัย 24 ปีรายนี้กับทางด้านของเบรลยังไม่ได้มีความชัดเจนกันสักเท่าไหร่นักหากว่าประเมินจากทางด้านของสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ของสื่อแดนน้ำหอมก็มองเลยนะว่าโอกาสในการย้ายทีมสูงกว่าตอนต่อสัญญาฉบับใหม่ซะอีกในครั้งนี้นั่นเองนะ ผมเป็นว่างานนี้อีกหนึ่งตัวละครที่แมนยูกลับจะดึงมาร่วมทีมอีกครั้งในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงชาบีร้อนวิชาสื่อแฉ แมนยูตามจีบถี่ยิบจ้องจะดึงมาคุมทีมในครั้งนี้ให้จงได้ โดยกันนี้ทางด้านของฝั่งทางสื่อเมืองผู้ดีเปิดเผยว่าแมนยูเองนั้นติดต่อไปหาชาบีหลายหนหวังจะฉุดขึ้นมาที่จะรับงานแทนที่เอริกเชนฮากขณะที่กุนซือทีมบาร์เซโลนาเองนั้นก็ส่อแววสนใจลิ้มลองความท้าทายที่เกิดขึ้น โดยกันนี้เดลี่เมลรายงานข่าวเลยนะว่าเมื่อวันที่ 22 ตุลาคมที่ผ่านมาว่าอนาคตในการคุมทีมของแมนยู ของเชนฮากเองนั้นก็ยังไม่ปลอดภัย เต็มร้อยสักเท่าไหร่นักแม้เกมล่าสุดเขาจะพาทีมเปิดบ้านมายิงประตูแซงชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ 2-1 ปลดล็อกนะฮะผลงานเลวร้ายไม่ชนะ 5 นัดรวดในทุกรายการได้สำเร็จในครั้งนี้ โดยกันนี้ทางด้านของสื่ออังกฤษอ้างเลยนะว่าทางด้านของฝั่งเรดเดวิลเองก็วางตัวชาบีเอาไว้เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่และก็ติดต่อไปหานายใหญ่ชาวสเปนิชวัย 14 ปี หนที่ 2 แล้วในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาเนื่องจากว่าเขายังคงว่างงานหลังอำลาสังเวียนแข้งค้ำนูนในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางด้านของนอกจากเมลเสริมต่อไปอีกนะว่าชาบีไม่ต้องการที่จะทำงานในลีกกระทิงดุอีกแล้วซึ่งจะส่งผลให้เชนฮากยังคงไว้วางใจอนาคตของตนเองกับผีแดงไม่ได้โดยเกมต่อไปเขาจะต้องพาทีมบุกไปบูเฟเนบาเซ่ในถ้วยยูโรปาลีกวันพฤหัสบดีในครั้งนี้ก่อนทำศึกพรีเมียร์ลีกกับเวสต์แฮมที่สนามลอนดอนสเตเดียมในช่วงวันอาทิตย์นี้นั่นเองครับถ้าผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรก็ถือว่าอยากจะได้อยู่นะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงสื่อเลี่ยนโหมต่อเมื่อทางด้านของเซอร์ซีคิดจะย้ายซบผีโดยงานนี้ทางด้านของสื่ออิตาลียังคงจะเล่นประเด็นนะฮะโจชัวเซอร์ซีอย่างต่อเนื่องล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวนะว่ากองหน้าชาวเนเธอร์แลนด์รายนี้เสียใจที่ย้ายซบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาตุโต้จูเว่นะฮะเปิดประเด็นก่อนเลยนะว่าแมนเชสเตอร์เนี่ยพร้อมจะส่งเซอร์ซีออกไปให้กับหน้าของจูเวนตุสยืมตัวหากว่าสโมสรคว้าเบนจามินเชสโกช่วงหน้าร้อนปี 2025 ล่าสุดนั้นเป็นทางด้านของกราโชแมคคาโตนำเรื่องของกองหน้าไว้สัปดาห์นี้มาเปิดประเด็นใหม่โดยครั้งนี้ลงข่าวนะฮะเซอร์ซีเริ่มรู้ตัวแล้วว่าคิดผิดในการที่จะย้ายไปเล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเซอร์ซีนั้นอาจจะเปิดตัวได้ดีและก็ทำประตูชัยในเกมที่ประเดิมสนามให้กับทัพปีศาจแดงแต่ว่าหลังจากนั้นก็กลายเป็นเพียงแค่ตัวสำรองของราซุสฮอยรุนหัวหอกทีมชาติเดนมาร์กในครั้งนี้ซึ่งต่อกรณีดังกล่าวทำให้ทางด้านของการโชแมคคาโต เชื่อได้เลยนะว่ากองหน้าวัย2 ปีรายนี้ พร้อมที่จะเปิดโอกาสนะฮะในการกลับไปเล่นเซเรียอาโดยมีทางด้านของจูเวนตุสและก็เอซีมิลานพร้อมยืมตัวในครั้งนี้ขณะนั้นฝั่งผีแดงเองก็คงจะไม่เป็นเช่นนั้น เพราะจะเหมือนกับการตอกย้ำว่าทีมสรรหานักเตะนั้นทำงานผิดพลาดอย่างรุนแรง โดยทางเซอร์ซีมีสัญญากับทางด้านของแมนยูถึงกลางปี 2029 ในครั้งนี้นั่นเองนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโลสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงชันครับ ขอบคุณทุกคนตามที่ชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากครับ